โคมนี่ 54,000 บาท
54,000 บาท
แม่ผสมไปพร้อม
แม่ผสมไว้พร้อมนี่ 44,000 ต่อได้
44,000 บาทท้ายสูงประมาณ130นะแม่เนาะ
จ้า
ประมาณ130ครับพี่น้องจักบาทราคา
44ต่อได้คือเก่าตัวนี้
44ต่อได้คือเก่า
จ้า
นะครับ 44,000 บาทราคาห้องท้ายสูงประมาณ สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้องซื้อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมา เยี่ยมมายามแม่บานะครับเนาะสวัสดีครับแม่บาสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
บ่ได้พ้อกันโดนนะเฮาเนาะ
จ้า <laughs>
<laughs> เพิ่นค่าแลน้ำเงินหลายทางพี่น้อง
จ้าจ้าบางนี่มันยากบางหันนี่
เทิงสวนมัน
<laughs>
เทิง ยางพารา
จ้า
แลนตำเงินซ้ายกับตำเงินขวากับตำเงินในพี่น้อง <laughs>
<laughs>
มื้อนี้นะครับแม่บาพิกัดบ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งทั้งหมด3ชุดนะแม่เนาะ
จ้าสามตัวสามชุด
โอ้ยสุดยอด 3ชุด แพงบ่นี่
จ้า ฮะ
แพงบ่3ชุดนี่
บ่ตัวนี้54,000ต่อได้แม่ลูกนี่
โอ้บ่แพง
แม่ลูกลูกแม่
โอ้ ก่อนสิเบิ่งรายละเอียดพี่น้อง
กระสมไว้อีก
ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงงามๆแบบนี้ฝากพี่ต่อน้อง โคมนี่ 54,000 บาท
54,000 บาท
แม่ผสมไปพร้อม
แม่ผสมไว้พร้อมนี่
ผสมไปครับหยัง
หลอดมันเสียนี่เราไปตามนี่ล่ะ
เอา
<laughs> หลอดมันเขาเจ้ามาเบิ่งมันเสีย
<laughs> บิ๊ก007นะครับเนาะผสมตั้งแต่22ธันวาคมที่ผ่านมา1เดือนเต็ม
จ้า จ้า จ้า
1เดือนเต็มนะครับมันหลอดมันเสียพี่ห้อยเสียบหลอดอยู่พี่น้องเนี่ย
จ้า จ้าห้อยเสียบหลอดอยู่มันหลุดหาก็บ่เห็น
เกิดบ่าวจูนบอกแล้วว่านั่นบอกพี่บอกน้องว่าย่ามผสมงัวอย่าเสียบหลอด
<laughs>
<laughs> ให้แม็กไว้แล้วสั่งก็เอาเทปใสมาติดไว้มันยังบ่เสีย
เนาะ จังว่าข่อยว่านเราข่อยก็ลืม
เสียบหลอดมันก็เสียตัวเสียบคัดไว้ซื่อเนาะ
จ้า
<laughs>
ว่าสิไปเอามาติดแล้วลืมอย่างนั้นอย่างนี้
บันเสียซ้ำ
เสียซ้ำบาน
นะครับ 57,000
54,000จ้าต่อได้คือเก่า
54,000 เป็นไทยกลาง
ลูกแม่
ไทยกลาง
หัวกลาง
ไทยกลางเนาะ
จ้า
เป็นไทยกลาง ลูกเพิ่นจักเดือนเลย
ลูก5-6 เดือนนี่ละ
ลูก5-6 เดือนพี่น้อง
จ้า
แม่เพิ่นนมซี
จ้า
เครื่องดำนะครับท้ายสูงประมาณ130นะแม่เนาะ
30 กว่าอยู่ดอกคือ
130กว่าๆนะครับสีเม็ดข้าวเปลือกข้าวเจ้านะครับสีจางๆแต่ว่าโบเต็มคัน
จ้า จ้า จ้า
ให้ลูกแดงพี่น้อง
ให้ลูกแดงงามอยู่
54,000
54,000ตัวได้
ต่อได้
จ้า
นะครับเนาะลูกยาวอาลาดเลยพี่น้อง
จ้า
แข้งขาถือว่าดีนะครับสมส่วนดีสำหรับสาวนี่นะครับแม่โคมนี่พี่น้องถือว่าใส่ได้
จ้า
54,000ต่อได้พร้อม
จ้าตัวได้พร้อม
ต่อได้พร้อมพี่น้องนี่คือชุดที่หนึ่ง
จ้า จ้า
ชุดที่2บาทนี่
ชุดที่สอง
ตัวที่2เปิดจักบาท
เปิด อัน 44,000
44,000 ได้ดูยักษ์โตเลยนี่แม่
อันได้ลูกตัวเดียวตัวสองข้าท้องนี่ล่ะ
ตัวสองค่าทองถามไม่ลูก
จ้ะตัวผีละนะใบมัน
ใบใดบาทเนี่ยเอาเก็บใบมีใบมีหลอด
จ้า
ผสมกับพอสติงเล่ SS 201ครับพี่น้องนี่ใบเพิ่นอยู่นี่นะครับเนาะSS 201ผสมไว้ตั้งแต่วันที่28 ตุลา
จ้า
3 เดือนแล้วตัวนี้
จ้า
แม่เศร้าเบิ่งแล้วบ่
บ่ได้เศร้า ก็ซื้อมากก็มาลงโลด
<laughs> ซื้อมากครับว่าต้องโหลดท่านในเศร้า
จ้า <laughs> มันฝ่าไปเศร้าเอาเอง
นะครับ เศร้าบ่ท่าน
จ้า
นะครับเนาะ3 เดือน
3 เดือน
นะประมาณ3 เดือน
44,000ต่อได้
44,000 บาทท้ายสูงประมาณ130นะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ประมาณ130ครับพี่น้อง ลูกสองในท้อง
จ้า
แข้งขาถือว่าสมส่วนพ่วงหางยาวนมมีติงบ่นี่
จ้า บ่จ้า
ฉีดกระชับกระชับพี่น้อง
จ้า
ทางง่วบ่มีลูกก็แสดงว่าง่วกินเก่งนะแม่เนาะเพราะว่า
จ้า <laughs>
ท้องนี่เนี่ย
งัวหนังหนา
อัน
งัวหนังหนาเลี้ยงไง
แขนจำบ่ำเลยท้องเพิ่น
จ้า
โคนหางกลมนะครับเครื่องดำพี่น้องไทยกลาง
จ้า
นะครับเป็นงัวไทยกลางบ้านเฮาพี่น้อง
งัวปากใหญ่มันกินหญ้าดีงัวปากใหญ่
หูซ้ำใบบักมี่นี่ละ ฮะ งัวปากไง
งัวปากใหญ่กินหญ้าดีเฟี้ยงดี
กินหญ้าดี กระเซงว่าเพิ่นกินเก่งเพิ่นเลยอ้วน
จ้า หนา
<laughs>
หูก็หู
หูกับหู
จ้า44,000 บาทต่อได้
44,000 บาทราคาห้องนะครับเนาะอ้าวนี่แม่โตต่อไปบานสีเท่าๆบดๆมุมบักตาลบานนี่หัวโลนพร้อม
จ้า จ้า ตัวนี้
ผสมไปแล้วคือกัน ผสมไปแล้วคือกัน
สมไว้แล้ว
ก็พอกาเลส KM68 ครับพี่น้องผสมตั้งแต่6 พฤศจิกาที่ผ่านมา
จ้า
2 เดือนครึ่ง
จ้า
สิเข้า3 เดือนเลยพี่น้อง
จ้า
ทราบเบิ่งหรือบ่แม่
บ่ตัวนี้ก็บ่ได้เศร้านี่
ให้ทราบคือกัน
เออ
ใบหลอดครบครับพี่น้อง
ว่า จ้าขายตามใบนั่นล่ะ
ขายตามใบก่อนนะครับเนาะ
จ้า
จักบาทราคา
44ตัวใดที่เก่าตัวนี้
44ต่อได้คือเก่า
จ้า
นะครับ44,000 บาทราคาห้องท้ายสูงประมาณ
140กว่าดอกคือ
140กว่าๆนะแม่เนาะ
จ้า
ประมาณ145บวกลบครับพี่น้อง
จ้าหลุนธรรมศาสตร์
แม่เพิ่นค่ายากกับอัน มันสำปะหลังกับอันอะไรงัวจนบ่ได้กินหญ้า
<laughs> จ้าไปอันนั้นเอาเองไปเพี้ยนเอาเองมันโค้งใหญ่อยู่ดอกราคากับบ่แพง
เอ้ยเพี้ยนเลย เฟรมใหญ่ นะครับ
โค้งใหญ่
หัวหลุนธรรมชาติ
จ้าหลุนธรรมศาสตร์พร้อม
หลุนธรรมชาติพร้อมครับพี่น้องโอ้ใส่ได้เลย 44,000 บาทนะครับฉีดงามแข้งขาถือว่าสมส่วนของขากระชับนะแม่เนาะ
44,000ต่อได้คือเก่า จ้า
ใส่ได้เลยนมมีติงบ่เนี่ย
บ่จ้าบ่มี
บ่มีติงนะแม่เนาะ
จ้า
งวบแม่เพิ่นพึ่งนำเขาพี่น้องเพิ่นก็เลย
จ้า
ท่านได้มีเวลาขุนนะครับ
จ้า
ลงรถได้กับบ่าวจูนมาหาโดด
จ้า
<laughs> ใส่ได้
เอาไปเพี้ยนเอาตัวบางใหญ่พุ่นละ
ตัวบักใหญ่
มันอ้วนขึ้น
นะครับถ้าเพิ่นเต็มนี่ก็ถือว่าใส่ได้
จ้า
ลูกสองอยู่บ่นี้เด้อ
ลูกตัวสองค่าทองนี่
ลูกตัวสองค่าทองเพิ่นน่าสิแยกลูกไปเนาะ
จ้า เออเพิ่นแยกลูกใหม่
แยกลูกใหม่นะครับนมเลยแบบยังอันนี้อยู่พี่น้อง
จ้า จ้า
แต่ว่าก็ถือว่าใส่ได้สำหรับแม่นี่นะครับนะถ้าพี่น้องท่านใด
จ้า
เอาไปนี่ก็คือขุนเลย
จ้า
นะครับอันตราซาวถ้าตัวท้องก็ถือว่าโบนัสนะแม่เนาะ
จ้าถ้าตรวจเอาเองขายตามใบละเพิ่นว่ามีก็ว่ามีน้ำเพิ่นนั่นล่ะ
ถือว่ากำไรเลยนะครับถ้าตัว เพราะว่าบ่มีเวลาเศร้า
จ้า
<laughs> ยากเด้อพี่น้องเศรษฐีเป็นจังซี่เหรอมักยาก <laughs>
<laughs>
<laughs> โอ้ใส่ได้ใส่ได้นะครับ บ่าวจูนสิบอกว่าตะโหนกอยู่ตรงกลางขาหนาก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่เงยคอเงยข้างเลยนะครับตะโหนกเพิ่นจะเป็นแนวได้นะครับตอนนี้
จ้า <laughs>
<laughs> แต่ว่าขวัญนั่นอยู่หมองนางทับอยู่แม่เนาะ
จ้า
หมองนางทับเส้นหลังแดงพี่น้องเป็นงัวสีสไตล์กาบไหลบ่แม่นกาบไหล
จ้า หัวมุม
มุม
หัวมุม
สีมุมบักตาล
จ้าโค้งใหญ่นี่มันอ้วนขึ้นนี่หาหัวหมื่นพุ่นละ
นะครับ สุดยอด
จ้า
ถือว่าใช้ได้
จ้า
44,000สำหรับแม่ห้องไว้
44,000 ดุนธรรมชาติพร้อม
ห้องราคาง่วงเป็นตาฮักเป็นตาฮักได้พี่น้องมื้อนี้
จ้า <laughs> บ่ได้แพงดอกต่อรองก็ได้
นะครับ ต่อรองกันได้นะครับเนาะให้พี่น้องโทรมาต่อรองเบอร์ใดบ้านเนี่ย
จ้า เบอร์หาเบอร์ก่อน
ย้อนเราค่ายาก
จ้าจ้าเบอร์
อย่างอื่น <laughs>
โทรมาเบอร์นี่เด้อ
ครับ
0971836954 0971836954
ครับแม่บา
จ้าเบอร์ไม่บาจ้า
ครับ บ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะแม่เนาะ
จ้า
พี่น้องท่านใดสนใจโทรมาหาแม่บาครับ
โทรมาติดต่อได้
โทรมาติดต่อได้เลยนะครับ
จ้า
แม่นี่ผสมกับพอกาเลต KF68 ไว้พี่น้อง 3 เดือน
จ้า จ้า
ท้ายสูงประมาณ140 กว่า
40 กว่า
40กว่านะครับประมาณ 145บวกลบหัวรุนธรรมชาติแม่ว่าลูก2ในท้องนะครับเนาะเป็นสีสไตล์
จ้า จ้า
มุมบักตาลสีมุม
จ้าหัวมุม
นะครับงวดตัวเดียวมี3สีนะครับเนาะ
จ้า
44,000 บาท
จ้า จ้าจ้า
สำหรับราคาห้องนะครับถ้าประกันตำหนินะแม่เนาะ
จ้า ประกันทั่วกันถอน
ถ้าบ่ประกันแค่ท้อง
บ่ประกันท้อง
นะครับเนาะ แล้วก็ สาวนี่นะครับ 44,000 คือกัน
44,000คือกันต่อได้คือกันนี่
44,000 กันต่อได้นะครับ
จ้า
ลูก2คือกัน
จ้า
นะครับผสมกับพอ
สติงเลย
สติงเล่ SS 201 3 เดือน
จ้า จ้า
3 เดือนกว่า นะครับเนาะไปทราบเอา
จ้าไปเศร้าเอา สนใจก็ไม่ติดตัวมาต่อรองได้
ถ่ายสูง130กว่า
จ้า
แล้วก็แม่ลูกคู่นี้ 54,000 เนาะ
จ้า 54,000ต่อได้คือกันนี่
54,000 ครับต่อได้คือกันนะครับลูกแม่เพิ่นผสมพอ
จ้า
ยังคือ 417บ่เอ้ย047
เพราะ บิ๊ก
พอบิ๊ก047นะแม่เนาะ
จ้า
แล้วก็ลูกสาวเป็นบามันนะครับเนาะเอายกขาออกจากกันเสือกบ่เป็นผลเดียวนี้ <laughs> โอ
บ่ มัน้งัวบ่ทันได้เคยผูกกันนะ
ย เบิ่งได้พี่น้อง จังบานนี่ จังข้อนะครับเนาะโอ้ย <laughs> เอาย่างตัวเนาะ ย่างก็ไปหาเสือกลูก <laughs> 54,000สำหรับแม่ลูกคู่นี่
จ้า 54,000 จ้า
บ่แบ่งเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่
ไปเป็นคู่โหลดเนาะ
ไปเป็นครูโลดลี่ตนมัน
ได้โตนมันนะครับเบิ่งที่เดียวพี่น้อง ทกขาต่อก่อยเชือกบ่เป็น <laughs> ทรงลูกดี
จ้าลูกงามว่าสัน จ้าลูกงัวกลางใหญ่ผสมคุณเด่น
นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับแม่บาเปิดให้พี่น้องเบิ่ง3โคมไอ้ 3ชุด
จ้าสามคม
3ชุดนะครับเนาะ
จ้า จ้า
54,000 44,000 44,000ผสมใบผสมหลอดใบเบิดพี่น้อง
จ้า
พี่น้องจังโทรมาสอบถามรายละเอียดแล้วก็ต่อรองราคาเอาทุกโตต่อได้เบิด
จ้า จ้า ได้เบิดตัวได้เบิดอยู่นี่
ต่อได้เบิดทุกโตนะครับเนาะโอ้สุดยอดพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนต้องขอบคุณแม่บาเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวน้ำมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับที่เขามากดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหารอเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับแม่
จ้าจ้า
สวัสดีครับ